คมวิชาชีพมากกว่าความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเครือญาติหรือชาติพันธุ์แบบประเพณีดั้งเดิม ประเด็นที่3ครับระบบบริหารจัดการของสถาบันอุดมศึกษาเหล่านี้ อย่างน้อยในเชิงทฤษฎีนะครับก็ตั้งอยู่บนหลักการบริหารจัดการแบบตะวันตกและอิงกับระบบบริหารจัดการของภาคธุรกิจอุตสาหกรรม แต่ระบบราชการก็ยังมีอิทธิพลอยู่อย่างหนักแน่น ทั้งในแง่ของระเบียบกฎเกณฑ์และระบบคิดของบุคลากรส่วนใหญ่ ประเด็นที่4ครับ ระบบการเรียนการสอนในเกือบทุกสาขาวิชายังให้ความสำคัญกับความจำข้อมูล และข้อสนเทศ จากตำรามากกว่าการใช้กระบวนการเรียนรู้ที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วม หรือการเรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์ และการกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ แม้ว่าในหลักการจะอ้างถึงการสร้างผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ครอบคลุม ทั้งด้านความรู้ทักษะด้านปัญญาด้านอารมณ์และด้านจริยธรรมก็ตาม นะเราอ้างในทางทฤษฎีถ้าใครไม่เชื่อก็ขอให้ไปดู TQF หรือมคอ ที่แปลว่าไม่ควรเอาของคณะสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา และความสำคัญและความสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน ยังมีลักษณะที่มีความสัมพันธ์เชิงอำนาจในแนวตั้งอยู่อย่างชัดเจน ประเด็นที่5ครับ สัดส่วนของนิสิตนักศึกษาในระดับปริญญาตรีมาจากภูมิหลังหรือครอบครัวที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งในฐานะทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม โดยที่สถาบันอุดมศึกษาในยุคแรกๆนั้น นิสิตหรือนักศึกษาส่วนมากจะมาจากภูมิหลังใกล้เคียงกัน คือจากครอบครัวที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสังคมที่ดีและจากกลุ่มวัฒนธรรมหลัก อันนี้อาจจะจริงอยู่ในหลายๆสถาบันนะครับ ซึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ในปัจจุบันนี้นิสิตและนักศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิสิตและนักศึกษาในกลุ่มสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และสาขาศิลปะและการออกแบบจะมาจากภูมิหลังหรือครอบครัวที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรมที่หลากหลายกว่ายุคก่อนมากขึ้น ประเด็นที่6ครับ หลักสูตรระดับปริญญาตรีของสถาบันอุดมศึกษาในสังคมไทย ยังถูกบังคับให้เรียนรายวิชาที่เรียกว่าการศึกษาทั่วไปหรือ General Education 30 หน่วยกิต ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการสร้างคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ และเป็นสมาชิกที่ดีให้สังคม ให้แก่บัณฑิตมากกว่าการสร้างคุณสมบัติที่สอดคล้องกับโครงสร้างงานอาชีพ ของระบบเศรษฐกิจ อย่างเช่นรายวิชาแกนหรือรายวิชาบังคับของหลักสูตรต่างๆก็นี่ก็เป็นความหวังว่าทุกคนต้องเรียน ในหมวดนี้ ประเด็นที่7ครับหลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาตรีในเกือบทุกสาขาวิชา ในปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญกับภาคปฏิบัติทั้งที่เรียกว่าการฝึกประสบการณ์การทำงาน และสิ่งที่เรียกว่าสหกิจศึกษาหรือ Cooperative Education อันเป็นการเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาในหลักสูตรได้เรียนรู้ความเป็นจริง ทั้งในชีวิตและในโลกแห่งการงานอาชีพ และในหลายกรณีนักศึกษาที่เรียนในรายวิชานี้ได้มีโอกาสเรียนรู้วิถีชีวิต ที่แตกต่างจากวัฒนธรรมของตนเองอีกด้วย ประเด็นที่ 8 ครับ สถานการณ์ด้านการเมืองและด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่ในสังคมไทยปัจจุบัน ทั้งประเด็นความแตกแยกและความขัดแย้งทางความคิด ความรุนแรง และข้อเรียกร้องต่างๆจากภาคประชาชนที่เกิดจากปัญหาความไม่เท่าเทียมกันในสังคม และความไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการ ความอ่อนแอของระบบครอบครัวและชุมชน ความเสื่อมถอยด้านจริยธรรม ตลอดจนปัญหาสังคมได้เพิ่มขึ้นอย่างมากมายเหล่านี้ได้กลายเป็น แหล่งเรียนรู้ ที่สำคัญของนิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งที่โดยตั้งใจหรือไม่ก็ตามก็นี่ก็เป็นข้อเท็จจริง ข้อที่ 8 ประการที่ 9 ครับ มันมีตัวอย่างกรณีของความไม่สมหวังในความวิเศษของใบปริญญาจากสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ทำให้นิสิตนักศึกษาจำนวนไม่น้อย เริ่มให้ความสนใจกับการแสวงหาทางเลือกใหม่ๆทั้งในด้านการดำเนินชีวิตและการทำงานอาชีพซึ่งไม่ต้องอาศัยใบปริญญาเป็นใบเบิกทาง อย่างเคร่งครัดดังที่เคยเป็นมาก่อน ภายใต้สถานการณ์ของสถาบันอุดมศึกษา 8-9 ประการที่ผมได้กราบเรียนนะครับ โอกาสในการดำเนินงานเพื่อผลักดัน ให้สถาบันอุดมศึกษาได้เป็นกลไกหลัก ของการสรรสร้างสังคมสันติประชาธรรมระยะเริ่มต้น ที่จะให้เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย ดังที่ศาสตราจารย์ดร.ป่วยอึ้งภากรใฝ่ฝันน่าจะมีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามครับประเด็นสำคัญสำหรับการตอบโจทย์ที่แสนยากข้อนี้อยู่ที่ว่า วิธีการหรืออยู่ที่ คำถามที่ว่าจะทำอย่างไร นอกเหนือจากประเด็นว่าจะทำอะไร นะ อันต่อไปนี้ จะเป็นข้อเสนอ แนวทางในการดำเนินงานเพื่อไปสู่การสรรสร้างสังคมสันติประชาธรรมผ่านกลไกการศึกษา ในระดับอุดมศึกษา ในระดับปริญญาตรี มีประเด็นอะไรบ้างครับที่ผมอยากจะกราบเรียนเสนอประเด็นแรกเลยครับถ้าเราอยากจะผลักดัน ให้สถาบันศึกษาที่เน้นระดับปริญญาตรีนะครับให้เป็นกลไก ที่สำคัญอย่างน้อยระยะแรก เพื่อในปูทางไปสู่การสรรสร้างสังคมสันติประชาธรรม ขอให้มาดูประเด็นแรกครับเรื่องระบบบริหารจัดการ สถาบันอุดมศึกษา ระบบบริหารจัดการสถาบันอุดมศึกษาของรัฐทุกสถาบันมีพระราชบัญญัติของสถาบันการศึกษาเป็นกรอบของการดำเนินงาน และพระราชบัญญัติของสถาบันการศึกษาส่วนมากในภาพรวม ไม่แตกต่างกันมากนัก เว้นแต่พระราชบัญญัติของสถาบันการศึกษาที่เปลี่ยนสภาพ จากสถาบันอุดมศึกษาของรัฐเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณ 13-14 แห่งเนี่ยนะครับ ซึ่งมีประเด็นเกี่ยวกับอำนาจการใช้เงินงบประมาณและฐานะของบุคคลที่แตกต่างกันบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยแตกต่างกัน ขอให้เราดูโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ของสภาสถาบันอุดมศึกษา นะเป็นประเด็นแรกก่อนดูทั้งเรื่องหลักการและความเป็นจริงที่เป็นอยู่ในมหาลัยในปัจจุบัน ในแง่ของโครงสร้างการบริหารจัดการสถาบันอุดมศึกษานั้นเนี่ย สถาบันอุดมศึกษานะมีโครงสร้างไม่แตกต่างกันกล่าวคือทุกสถาบัน มีสภาสถาบันซึ่งเป็น governance body มีอำนาจอย่างสมบูรณ์ในการกำหนดนโยบาย การจัดการศึกษา การกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของฝ่าย บริหารสถาบันหรือของ executive body และยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนฝ่ายบริหารในกิจการ ที่ฝ่ายบริหารจัดการขององค์กร ต้องการสนับสนุนช่วยเหลือนะ การ โครงสร้างแบบนี้นะคล้ายๆกับโครงสร้างการบริหารจัดการขององค์กรภาคธุรกิจอุตสาหกรรม นะ องค์ประกอบของสภามหาลัยหรือสภาสถาบันเกือบทุก สถาบันศึกษาไม่แตกต่างกันมาก กล่าวคือเป็นองค์กรที่ประกอบด้วยกลุ่มคนจาก3ภาคส่วนได้แก่กลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งสถาบันอุดมศึกษาจำนวนมากเลือกจากบรรดาข้าราชการชั้นสูง ที่ยังอยู่ในระบบราชการและผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้ว จากหลากหลายหน่วยงานและจากกลุ่มนักธุรกิจอุตสาหกรรมที่ประสบความสำเร็จในกิจการของตน องค์ประกอบที่2เป็นตัวแทนจากกลุ่มผู้บริหารทั้งตั้งแต่ระดับอธิการบดีรองอธิการบดีและระดับคณบดีหรือเทียบเท่า ส่วนที่3มาจากตัวแทนคณาจารย์ประจำของสถาบันอุดมศึกษาแห่งนั้น ทั้ง3องค์ประกอบนี้มีจำนวนเท่าๆกันหรือเกือบเท่าๆกัน โครงสร้างการบริหารจัดการระดับรองลงมาได้แก่ระดับบริหารสูงสุดของสถาบัน ก็ได้แก่อธิการบดีรองอธิการบดีซึ่งมีจำนวนแตกต่าง ตามขนาดและรูปแบบของสถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่ง ในระดับรองจากระดับสถาบันอุดมศึกษาเป็นระบบบริหารจัดการระดับคณะวิชาและหน่วยงานเทียบเท่าคณะวิชา และระบบการบริหารจัดการระดับภาควิชาและภายในคณะวิชา แม้ว่าโดยหลักการนะครับระบบการบริหารจัดการของสถาบันอุดมศึกษาเป็นไปตามแนวทางกระจายอำนาจ และความรับผิดชอบ และให้อิสระการบริหารจัดการแก่หน่วยงานย่อยภายในสถาบันอุดมศึกษา แต่ในทางปฏิบัติ ระบบบริหารจัดการภายในมหาลัยการมอบอำนาจ ในการบริหารจัดการในระดับต่างๆตั้งแต่ระดับบริหารสถาบันอุดมศึกษา เป็นความรับผิดชอบของสภาสถาบันอุดมศึกษา และในเกือบทุกกรณี สภาสถาบันอุดมศึกษาจะไม่มอบอำนาจทั้งหมด ให้แก่ฝ่ายบริหารสถาบัน อุดมศึกษาพูดง่ายๆว่าสภามหาลัยมีอำนาจเต็ม 100% แต่จะไม่มอบอำนาจ 100% ให้แก่ Executive Body แต่ยึดกุมอำนาจไว้ประมาณร้อยละ20 ถึงร้อยละ 30ไว้กับสถาบันทั้งโดยตรงและโดยอ้อม นอกจากนี้บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของสภาสถาบันในด้านการกำหนดนโยบาย การกำกับติดตามและการประเมินผลการดำเนินงานของฝ่ายบริหาร ในความเป็นจริงก็ไม่มีประสิทธิภาพ และไม่มีคุณภาพตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติสถาบัน ทั้งนี้เพราะกรรมการสถาบันอุดมศึกษาโดยเฉพาะกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกมีเวลาและมีความมุ่งมั่นหรือ commitment ให้กับการดำเนินงาน ของสถาบันค่อนข้างน้อยมาก และในหลายกรณีกรรมการสถาบันไม่มีความรู้และความเข้าใจ ในศักยภาพและข้อจำกัดของสถาบันอุดมศึกษาที่ตนเองเป็นกรรมการสถาบันอยู่ด้วยซ้ำและในบางกรณีไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริง ถึงปรัชญาการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษา และที่น่าวิตกยิ่งกว่านั้นก็คือ กรรมการสภาสถาบันไม่มีความรู้สึก เป็นเจ้าของหรือไม่มี sense of ownership กับสถาบันอุดมศึกษาที่ตนเองเป็นกรรมการด้าน governance ในระดับเดียวกันกับคณะกรรมการอำนวยการขององค์กรภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ทั้งนี้มิจำเป็นต้องเอ่ยถึงประเด็นการเมืองและผลประโยชน์อันเกิดจากการยึดกุมอำนาจ การบริหารจัดการของสถาบันอุดมศึกษาของนายกสภาสถาบันบางราย โดยเฉพาะกรณีที่นายกสถาบันเคยดำรงตำแหน่งบริหารสูงสุดของสถาบันแห่งนั้นมาก่อน ดังจะเห็นได้จากกรณีของสถาบันศึกษาของรัฐที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ในเขตกรุงเทพมหานครโดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงมหาลัย TUThammasat ก็ยังได้ ในส่วนของกรรมการสถาบันที่เป็นตัวแทนของคณาจารย์ประจำของสถาบันศึกษาแห่งนั้น ก็มีจุดอ่อนตรงที่เป็นผู้ที่ขาดความเข้าใจในบทบาทและหน้าที่และความรับผิดชอบ ในฐานะกรรมการสถาบันอุดมศึกษา และในหลายกรณีไม่มีความรู้ความเข้าใจในระเบียบกฎเกณฑ์ของทางราชการ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ด้วยเหตุดังนั้นการแสดงบทบาทของคณะกรรมการสถาบันจากภาคส่วนนี้จึงเป็นไปในลักษณะปกป้อง และรักษาผลประโยชน์ของตนเองหรือของบุคลากรหรือของหน่วยงานย่อยที่ตนสังกัด ในสถาบันอุดมศึกษามากกว่าการแสดงบทบาทในฐานะที่เป็นกรรมการของ governance body ตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติ สถาบันอุดมศึกษา ด้วยเหตุนี้นะครับด้วยเหตุที่สถาบันอุดมศึกษามีอำนาจมากขึ้นในปัจจุบัน นะ ทั้งในด้านการอนุมัติหลักสูตรการจัดสรรงบประมาณประจำปี การอนุมัติให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรการคัดเลือกผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาทุกระดับ และประเมินผลการดำเนินงานของผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษา และอื่นๆอีกมากมายและที่สำคัญครับ ในโครงสร้างของระบบการศึกษาของชาติ ไม่มีกลไกใดๆ ในการกำกับและประเมินผลการปฏิบัติงานของสภาสถาบันอุดมศึกษา ด้วยเหตุดังนั้นสภาสถาบันอุดมศึกษาจึงเป็นกลไกแรกๆในความคิดเห็นของผมถ้าเราต้องการจะให้มหาลัยเป็นกลไกในการสรรสร้าง สังคมสันติประชาธรรม สภาสถาบันอุดมศึกษา จึงเป็นกลไกแรกๆที่ต้องการปรับเปลี่ยนอย่างแท้จริง นะถ้าหากเราต้องการอยากจะใช้มหาลัยเป็นกลไกในการสรรสร้างสังคมสันติประชาธรรม แท้ที่จริงการปรับเปลี่ยนระบบบริหารจัดการของสถาบันของสภาสถาบันเป็นเรื่องง่าย และกระทำได้แต่ว่ากระทำได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะเงื่อนไขการเมืองและผลประโยชน์ภายในสถาบันอุดมศึกษาซึ่งมีอยู่เกือบทุกสถาบันอุดมศึกษา ที่กล่าวว่าการปรับเปลี่ยนระบบบริหารจัดการของสภาสถาบัน อุดมศึกษาเป็นเรื่องง่าย ก็เพราะว่าคณะกรรมการสถาบันมีวาระในการดำรงตำแหน่งชัดเจน จึงสามารถเปลี่ยนแปลงบุคคลที่ดำรงตำแหน่งกรรมการสถาบันอุดมศึกษาได้เมื่อ บุคคลเหล่านั้นดำรงตำแหน่งครบวาระ แต่ที่กล่าวว่ากระทำได้ค่อนข้างยากเพราะในยุคที่ผ่านมา การเสนอชื่อผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยและกรรมการสภามหาวิทยาลัยของสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ทั้งที่เป็นกลุ่มจากผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกและจากกลุ่มตัวแทนคณาจารย์ประจำ มันเป็นความรับผิดชอบของบุคลากรทุกคนในสถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่ง และการคัดสรรกรรมการสถาบันเกิดขึ้น บนพื้นฐานของความไม่เข้าใจอย่างแท้จริงว่า ขอบเขตและบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของกรรมการสถาบันคืออะไร และควรเลือกคณะกรรมการที่มีคุณสมบัติเช่นไร ที่สอดคล้องกับบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของสภาสถาบัน จึงทำให้การเลือกกรรมการสถาบันจำนวนมากเป็นการเลือก กรรมการสถาบันบนพื้นฐานของความสัมพันธ์ส่วนบุคคลบ้าง บนพื้นฐานของเกียรติคุณชื่อเสียงของบุคคลผู้นั้น ในสังคมบ้าง หรือบนพื้นฐานของผลประโยชน์บางประการระหว่างผู้ได้รับการเสนอชื่อ กับกลุ่มผู้เสนอชื่อบ้างเป็นต้น จึงเป็นเหตุให้บางคนคิดว่าการดำรงตำแหน่งกรรมการสภาสถาบันเป็นเกียรติยศของตนเองและของวงตระกูล โดยเฉพาะกรรมการผู้ทรงวุฒิภายนอกเพราะการดำรงตำแหน่ง กรรมการสถาบันได้รับการโปรดเกล้าจากพระมหากษัตริย์ด้วย กระบวนการและขั้นตอนการปรับเปลี่ยนระบบบริหารจัดการสถาบันศึกษาในระดับสภาสถาบันนี้ จำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจ และความตระหนักรู้อย่างแท้จริงของบุคลากรในสถาบันศึกษา ว่าการดำเนินงานของสถาบันศึกษามีผลทั้งทางบวกและทางลบต่อคุณภาพการศึกษา ต่อเสรีภาพทางวิชาการของสถาบันอุดมศึกษาและของคณาจารย์ประจำ สถาบันอุดมศึกษาและยังส่งผลกระทบ ต่อความก้าวหน้าและสวัสดิการของบุคลากรของสถาบันศึกษาอีกด้วยเพราะฉะนั้น การคัดสรรนายกสภาสถาบันและคณะกรรมการสถาบันทั้งที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกและจากตัวแทนคณาจารย์ประจำ จะต้องกระทำอย่างรอบคอบถี่ถ้วน โดยคัดสรรผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในปรัชญาและบทบาทหน้าที่ของสถาบันอุดมศึกษาในสังคม และควรเป็นผู้ที่เข้าใจถึงศักยภาพและข้อจำกัดของสถาบันอุดมศึกษาที่ตนเองเป็นกรรมการสถาบัน และอาจจะมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าคือควรเป็นผู้ที่ให้เวลาอย่างพอเพียง และให้ความเอาใจใส่อย่างจริงจังกับกิจการตามพันธกิจของสถาบันอุดมศึกษานั้นๆองค์ประกอบของคณะกรรมการสถาบันนะรวมทั้งนายกสภาสถาบัน ด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็นผู้ทรงวุฒิภายนอกควรจะมาจากกลุ่มนักวิชาการที่กล้าแข็งทางวิชาการ และที่สำคัญ มากก็คือควรมีกรรมการที่มีความเข้าใจ และเชื่อมั่น ในบทบาทหน้าที่ของสถาบันศึกษาในการชี้นำสังคม และเป็นกลไกในการแก้ปัญหาความไม่เป็นธรรมในสังคม โดยเฉพาะความไม่เป็นธรรม ในด้านโครงสร้าง ทางสังคมที่เรียกว่า structural injustice ยิ่งถ้าสามารถคัดสรรผู้ที่เคยมีประสบการณ์ ในการแก้ไขความไม่เป็นธรรมในสังคมเข้ามาเป็นกรรมการได้ด้วยแล้วก็จะยิ่งดีมากขึ้น และเพื่อให้การดำเนินงานของสภาสถาบันมีความหนักแน่นเอาจริงเอาจังมากขึ้น บางที การสร้างมาตรการบางประการเพื่อเสริมหนุนการทำงานของคณะกรรมการสถาบันให้มี sense of ownership อาจจะต้องทำมากขึ้นเป็นต้น เพราะจะช่วยสภาสถาบันวางแนวนโยบายให้สถาบันอุดมศึกษาสามารถ แสดงบทบาทหน้าที่ในการสรรสร้างสังคมสันติประชาธรรม ควบคู่ไปกับการสร้างบัณฑิตที่มีความรู้มีทักษะที่จำเป็น และมีความรับผิดชอบต่อสังคมโดยส่วนรวม ตลอดจนบทบาทในการสร้างองค์ความรู้ที่ตอบสนองต่อการแก้ปัญหา และการขับเคลื่อนสังคมไปในทิศทางของสังคมสันติประชาธรรมนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับระบบบริหารจัดการของ สถาบันอุดมศึกษาในระดับปฏิบัติการนะผมอยากจะขอกราบเรียนว่า ระบบบริหารจัดการของสถาบันอุดมศึกษาในระดับปฏิบัติการตั้งแต่ระดับสถาบันและระดับรองลงมาเช่นระดับคณะวิชาและหน่วยงานเทียบเท่าคณะวิชา ส่วนมากกระทำผ่านกลไกที่มีอำนาจทางกฎหมายรองรับ เช่นที่ประชุมอกม.ที่ประชุมอกพ.ที่ประชุมคณบดี หรือที่ประชุมกรรมการคณะวิชาหรือคณะกรรมการประจำหน่วยงานเทียบเท่าคณะ หรือที่ประชุมคณะกรรมการเฉพาะด้านเป็นต้น โดยที่กลไกเหล่านี้มีระเบียบกฎเกณฑ์ที่เป็นกรอบในการทำงานอย่างชัดเจน ชนิดที่อาจกล่าวได้ว่าผู้บริหารสูงสุดของสถาบันอุดมศึกษา ไม่ต้องใช้วิจารณญาณใดๆในการตัดสินใจก็ยังได้ เพราะไม่ว่าผล งานตามมติของที่ประชุมนั้นจะเป็นอย่างไร ผู้บริหารสูงสุดของ สถาบันอุดมศึกษาไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เพราะถึงที่สุดแล้วเรื่องทั้งหมดกลับเข้าสู่การพิจารณาของสภามหาลัย อยู่แล้ว ระบบบริหารจัดการลักษณะนี้พิจารณาในเชิง